นะครับเราต้องมาเปลี่ยนบุคลิกกันนะครับเปลี่ยนบุคลิกด้วยการเดินนะครับการเดินจัดระเบียบตัวให้ตรงครับอกยืดครับอกยืดแกว่งแขนสลับไปมาโอเคดึงลมหายใจเข้าครับหายใจเข้าลึกๆเป่าลมออกยาวเป่าด้วย เป่าด้วย เป่าลม เป่าปากเนี่ยดู โอเคเป่าปากอาปากเป่าปากต้องทำประจำนะครับตรงนี้มาจัดระเบียบจัดบุคลิกใหม่ครับ จัดโครงสร้างเพื่อให้สอดคล้องกับ กีฬาว่ายน้ำที่จำเป็นต้องใช้และก็ที่สำคัญที่สุดครับโตขึ้นนะครับจะได้หนึ่ง นะอกผายไหล่ผึ่ง นะ ตัวตึงโอ้ตัวตึงนี่อันตราย <laughs> ครับโอเค แล้วเดินครับถูกต้องครับอันนี้เริ่มสวยแล้วครับนะอันนี้คนแรกของเทพธานีนะครับ ได้เข้าโปรแกรมพิเศษ จะได้เข้าโปรแกรมนี้เฉพาะเด็กที่มาเช้าเท่านั้นนะครับ